สวัสดีครับ บริษัท ess syntech นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องปริ้นบาร์โค้ดนะครับ ของ Zebra นะครับ รุ่น ZT410 นะครับ นี่ครับ ตัวเครื่อง ครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ ก็หน้ากว้างของตัว Printer นะครับ จะอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ Print Speed อยู่ที่ 14 นิ้วต่อวินาทีนะครับ เครื่องนี้ปริ้นเร็วมาก แล้วก็ใส่ ribbon นะครับ ได้ยาวถึง 450 เมตรนะครับ แกนของตัวสติกเกอร์นะครับ จะใช้สติกเกอร์ที่เป็นไซส์ 3 แกนจะเป็นอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะพิมพ์ได้ใน 2 ระบบครับ ทั้งแบบ Direct Thermal แล้วก็ Thermal Transfer นะครับ ก็ที่ตัวเครื่องครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์จะจับได้ทั้งแบบ Reflective และ Transmissive นะครับ เซนเซอร์จะปรับได้นะครับ ไม่ว่าตัวเครื่องนะครับจะใช้กระดาษที่มี Black Mark ที่เป็นขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์ที่เล็งได้เลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานพวกปริ้นจำนวนมากๆนะครับ ครับด้านบนนะครับ ก็จะมีสามารถฝานะครับ สามารถพับได้ ก็ในส่วนนี้ก็สามารถวางพวกในของส่วนของ ribbon สติกเกอร์ได้นะครับ ครับ นี่ครับก็แล้วก็มีไฟนะครับส่องสามารถตั้งได้ครับ เป็น High เป็น Medium เป็น Low ได้นะครับ แสงมันจะส่องเข้าไป เวลาที่เราทำงานในเวลากลางคืนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็พอร์ตของการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ก็จะเป็น LAN RS22 แล้วก็ USB นะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นสำหรับ option นะครับ จะใส่ได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็พอร์ต Parallel นะครับ ก็ในส่วนของเมนูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีหน้าจอนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าเซต การตั้งค่าของการปริ้นได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีเซต LAN ได้ แล้วก็เซตการใช้งานว่าจะใช้สติกเกอร์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เซตได้ ก็ แล้วก็ด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นช่องของพอร์ต USB นะครับ ที่สามารถต่อกับพวกสแกนเนอร์ได้นะครับ คีย์บอร์ดได้ นี่ครับด้านหน้า นะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ก็จะมีรูปให้เราดูว่าเราจะใส่สติกเกอร์แบบไหน ใส่ ribbon แบบไหนนะครับ แล้วก็มี QR code สามารถสแกนเข้าไปที่ตัวมันจะสแกนเข้าไปที่หน้าเว็บครับ แล้วก็จะสอนวิธีมี video สอนการใช้งานอยู่นะครับ ครับ สนใจติดต่อนะครับ บริษัท ess syntech นะครับ 025301613 ครับ